สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยกลับมาพบกับผม diamond phachara นะครับวันนี้เนี่ยจะเป็นการรีวิวหนังสือนะครับถือว่าเป็น EP แรกของผมเลยก็ว่าได้นะซึ่งการรีวิวหนังสือของไดมอนด์เนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่ามันไม่ใช่เป็นการรีวิวแบบเป็นทางการนะจะเป็นการเหมือนกับเพื่อนมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังแล้วกันว่าการที่เราได้อ่านอะไรบางสิ่งบางอย่างไปเนี่ยมันได้อะไรมาบ้างและมันช่วยอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะครับพอดีว่าไดมอนด์เนี่ยต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้อ่านหนังสือเลยแล้วก็เพิ่งจะมาเริ่มอ่านหนังสือได้ช่วงเดือน2เดือนนี้เองก็เลยอยากจะแบบเหมือนกับมาแชร์นะว่าเวลาเราไปอ่านหนังสือเล่มไหนที่รู้สึกว่ามันมีประโยชน์ต่อตัวเราแล้วก็อยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆฟังเหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยหนังสือเล่มที่ไดมอนด์จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะครับก็เราจะเล่ากันแบบสบายๆแล้วกันเนาะจะพูดแบบไม่เป็นทางการอะไรเลยสักนิดเดียวทุกคนเนี่ยที่แบบชอบฟังอะไรแบบนี้นะครับก็สามารถมาฟังได้แบบง่ายๆเลยเผื่อจะแบบฟังแล้วอยากไปอ่านเองซึ่งเล่มในวันนี้นะครับก็คือไม่ต้องเลิกขี้อายก็ได้สิ่งที่ต้องการของโกโดโทคิโอะนะครับซึ่งเป็น นักเขียนชาวญี่ปุ่นนั่นเอง เขาเนี่ยทำหนังสือมาแล้วนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ชื่อว่าเลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุขแล้วก็พลังของคนที่กล้าทำอะไรคนเดียวแต่ว่าไดมอนด์เนี่ยไปหยิบยกไม่ต้องเลิกขี้อายก็ได้สิ่งที่ต้องการมาเนี่ยเป็นเพราะว่า คือเราเนี่ย เป็นคนที่ขี้อายนะจริงๆไดมอนด์เป็นคนที่ขี้อายมากๆเลยนะเรียกว่าเวลาที่เราเนี่ยไปอยู่ในจุดๆไหนก็แล้วแต่ที่เป็นการออกสังคมหรืออะไรเนี่ยเราจะมีปมบางอย่างก็คือว่าเราจะไม่กล้าแบบเข้าไปหาผู้คนไม่กล้าที่จะไปเผชิญหน้าผู้คนไปยืนแอบอยู่ตรงมุมหรือแม้กระทั่ง เรื่องที่เราเนี่ยเวลาตอนเรียนหนังสืออยู่ คุณครูเขาจะให้เรานะครับเหมือนกับทำงานกลุ่มแล้วก็ออกไป present หน้าห้องไดมอนด์เนี่ยจะพยายามเป็นคนที่ขอให้ทำหน้าที่อะไรก็ได้เหอะแต่ขอจะไม่ออกไปพูดหน้าห้องซึ่งบางครั้งบางทีเนี่ยมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อะ เราก็ต้องออกไปพูด มันก็จะเป็นอาการแบบประหม่าเหงื่อแตกพูดใจสั่นอะไรอย่างงี้นะเพื่อนๆก็อาจจะงงๆนะว่าเอ้ยแต่เฮ้ยมึงก็มาเล่ารายการอะไรแบบนี้ตั้งเยอะตั้งแยะแล้วนี่ทำไมยังประหม่าอยู่ซึ่งที่นำมาเล่าแบบรายการใน YouTube หรืออะไรแบบนี้ได้เนี่ยก็เกิดจากจุดตรงนั้นแหละที่เราอยากจะเอาชนะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นปมในวัยเด็กแล้วก็เป็นปมมาโดยตลอดนะครับนั่นก็คือการที่เราเป็นคนขี้อายไปอย่างมาก อ่ะโอเคเรานอกเรื่องมันไปเยอะมากแล้วคือต้องบอกเลยว่าเล่มนี้เนี่ยที่น้ำมันหยิบมาอย่างที่บอกไปนะว่าเมื่อกี้คือเป็นคนขี้อายใช่ไหมแล้วเล่มนี้คือมันมีบางสิ่งบางอย่างที่ตั้งแต่บทนำแล้วเราก็รู้สึกว่ามันทัชใจเรามากๆซึ่งมันอาจจะโดนใจเพื่อนๆหลายๆคนด้วยก็ได้นะคนขี้อายที่กล่าวในหนังสือเล่มนี้เนี่ยรวมไปถึงคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1 ก็คือไม่รู้จะคุยอะไรกับคนที่เพิ่งเจอกันครั้งแรก 2. ไม่กล้าพูดกับคนแปลกหน้า 3. คุยเรื่องสัพเพเหระไม่เก่ง รับส่งบทสนทนาไม่ได้ 4. อึดอัดเมื่อต้องอยู่ท่ามกลางความเงียบ แล้วก็รู้สึกลนลานจนเผลอพูดที่ เราไม่ควรจะพูดออกไป สร้างบทสนทนาที่ทำให้คนสนุกหรือเข้ากับบรรยากาศไม่เป็น ไม่กล้าแสดงจุดยืนของตัวเอง คอยเกรงใจคนรอบข้างอยู่ตลอด เข้าร่วมกลุ่มกับคนอื่นไม่ได้ รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอก แคร์สายตาคนอื่นมากเกินไป รู้สึกโดดเดี่ยวเมื่อตอนอยู่กับผู้อื่น ไม่ไว้ใจใคร คิดแง่ร้ายจนหดหู่ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยยิ้ม เหนื่อยเวลาอยู่กับผู้คน รู้สึกว่าอยู่คนเดียวแล้วสบายใจกว่า ซึ่งในเล่มนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้ที่เล่ามาเป็น list ข้อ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 เนี่ย เพื่อนๆจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันมีบางอย่างที่ตรงกับพวกเรา คือ พูดง่ายๆเนี่ย กลุ่มคนประเภทนี้นะครับ เขาจะถูกเรียกว่า introvert นั่นเอง introvert เนี่ยก็คือคนที่ไม่กล้าแสดงออก เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอะไรแบบนี้นะ ซึ่งจะตรงข้ามกับกลุ่มคนที่ถูกเรียกว่า extrovert หรือว่ากลุ่มคนที่ชอบแสดงออก หรือว่าชอบเข้าสังคม อย่างถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะครับ จริงๆ Diamond เนี่ยเป็นคนที่เป็นคน introvert นะ เป็นกลุ่มคนที่อย่างเมื่อกี้เล่าไปในตอนแรกใช่ไหมว่าเวลาที่เราจะไปเข้าไป present งานหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะประหม่ามาก แล้วเวลาที่เราแบบไปออกงานเงี้ยสมมติเราไปงานแต่งงานใครสักคนหนึ่งเป็นของเพื่อนหรืออะไรเงี้ย ถ้าเราไปนั่งอยู่ร่วมโต๊ะคนที่เราไม่รู้จักเนี่ย เราก็จะรู้สึกแบบไม่อยากคุยกับใครเลยว่ะ เจอคนนั่งเขาหันหน้ามายิ้มให้เราหรืออะไรอย่างเงี้ย บางทีเราก็รู้สึกแบบทำตัวไม่ถูกก็เลยทำหน้านิ่งๆหรืออะไรแบบเนี้ย หรือแม้กระทั่งว่าเวลาที่ตัวเรานะครับไปอยู่หรือไปอยู่ในจุดที่ต้องสังคมกับใครเนี่ย เวลาที่เรายืนอยู่ เราก็จะทำหน้านิ่ง เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราจะต้องตั้งกำแพงบางอย่างเอาไว้ เพื่อกลัวใครสักคนหนึ่งที่เขาจะมองเราไม่ดีหรือเปล่า หรือนู่นนี่นั่นหรือเปล่า สุดท้ายคนเขาจะมองว่าไดมอนด์เนี่ยเป็นคนที่หน้าดุมาก หรือแม้กระทั่ง ดูเป็นคนแบบเหมือนขี้เก๊กหรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่า ซึ่งจริงๆ อยากจะให้คนเข้ามาคุยนะ แต่เราอะทำตัวไม่ถูก ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นก่อนหน้านี้นะ ก็เลยยกตัวอย่างว่านี่แหละคือกลุ่มคนที่เป็น introvert แบบง่ายๆ หรือแม้กระทั่งการที่แบบชอบอยู่เก็บตัวคนเดียว ชอบไม่ออกไปไหนเลย ชอบอยู่แต่ในห้องทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ขอให้เราได้ทำคนเดียวสบายใจกว่า ส่วนกลุ่มคน extrovert นะครับ ก็จะเป็นประมาณเหมือนยกตัวอย่างง่ายคือน้องฝนน่ะ คือเป็น extrovert แบบชัดเจนเลย คือเป็นคนชอบเข้าสังคม ชอบพูดคุย ชอบลันลากับผู้คนตื่นเต้นทุกครั้งที่เวลาไปเจอกับคนใหม่ๆ เวลาไปฟิตเนส ไปนู่นไปนี่เนี่ย เขาก็จะมีการที่ เข้าไปเจอผู้คนแล้วเข้าไปคุยยิ้มแย้มร่าเริงแจ่มใส คนเห็นก็อยากเข้ามาคุยด้วย ทุกคนอยากเป็นมิตรด้วย แบบนี้ก็จะเป็นกลุ่มคน extrovert นะครับ ที่ชื่นชอบในการอยู่ร่วมกับสังคม คือในเล่มนี้เนี่ยมันก็จะแยกเป็นหลายๆบทเนาะว่าบทแรกๆเนี่ยจะเกี่ยวกับประมาณว่าบอกถึงข้อดีในการเป็นคน introvert นะว่าจริงๆแล้วการที่เราเป็นคน introvert แบบนี้เนี่ยเราไม่ได้แย่อะไรหรอก แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับว่า ตัวเราเนี่ยมันเป็น introvert ประเภทไหนอะไรยังไง เพื่อให้เราซึมซับแล้วก็เพื่อที่จะไปในบทต่อๆไปได้นะว่าโอเคเราเรียนรู้แล้วว่าเราน่าจะเป็นคน introvert level ประมาณนี้เนาะขี้อายแต่ไม่ขี้อายมากหรือว่าขี้อายจนแบบเก็บตัวสุดๆทำอะไรไม่ค่อยถูกเวลาออกไปในสังคมจริงๆจังๆอะไรแบบเนี้ยซึ่งตัว Diamond เองก็จะไม่ได้เป็นกลุ่มคน introvert ขนาดที่แบบเข้าสังคมไม่ได้เลยนะก็จะแบบมีปัญหามีปมอะไรอย่างนี้บ้างแต่ก็สามารถที่จะเข้าสังคมได้บ้างพอเราเริ่มรู้แล้วว่าโอเคข้อดีของการเป็นคน introvert มีอะไรบ้างเขาก็ค่อยๆเปลี่ยนผ่านบทไปสู่บทอื่นที่เขาจะเริ่มพูดเหมือนประมาณว่าโอเคถ้าคุณเนี่ยเป็นคน introvert แบบนี้หรือเป็นคนขี้อายแบบนี้เนี่ยเรามีวิธีเอาตัวรอดจากสถานการณ์ต่างๆยังไงบ้างเช่นเวลาที่ไปในงานเนี้ยถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกเหมือนกับมีคนจับจ้องเรามากเกินไปเราทำตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีการแนะนำเราว่าโอเคคือถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้คุณควรจะทำยังไงหรือเวลาเราไปพบเจอลูกค้าเราจะชวนลูกค้าคุยยังไงในฐานะที่เราเนี่ยเป็นคนประมาณนี้ แล้วก็ จะเป็นการยก สถานการณ์ต่างๆในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับออกมาเพื่อให้เราเนี่ยรู้ว่าโอเคถ้าเราเนี่ยในฐานะที่เป็นคน introvert แบบนี้เนี่ยเราเจอสถานการณ์1 2 3 4แบบนี้นะครับเราจะแก้ปัญหามันยังไง ซึ่งอันนี้ก็น้ำมันก็มองว่าก็ work ดีนะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราอ่านไปแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะว่ะจริงๆเราทำแบบนี้ก็ได้นี่หว่า แล้วพอบทต่อๆไปเนี่ยเขาก็จะพยายามให้เรานะครับเริ่มค่อยๆรู้สึกว่าการเป็นคน introvert เนี่ยมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแล้วก็พยายามจะให้เรานะครับเริ่มรู้สึกคลายล็อกในตัวนะว่าบางทีไอ้การที่เรารู้สึกว่ากลัวคนนู้นจะมองไม่ดีกลัวคนนี้จะมองไม่ดี คนเหล่านั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้เพราะว่าเขาอะพยายามที่จะให้เรานะครับ ลองมองมุมกลับกันว่าสมมุติว่า เราคุยกับนายบีนายบีเนี่ยเราเล่าอะไรสักอย่างให้เขาฟังแล้วเกิดเขาเงียบไปหรือว่าเรารู้สึกว่าเราทำตัวไม่ถูกแล้วกลัวว่านายบีคนนี้เนี่ยจะมองว่าเราเป็นคนประหลาดหรือเปล่าหรือจะมองว่าเราเป็นคนไม่ดีหรือเปล่าหรือจะมองว่าเรามีปัญหา1 2 3 4อะไรหรือเปล่าเขาก็ให้เรามองกลับกันว่าสมมุติว่าถ้าคุณเนี่ยเป็นนายบี แล้วอีกคนนึงเนี่ยก็คือตัวเราเองเนาะเป็นคนเล่าหรือทำสถานการณ์ในแบบเดียวกันแบบนี้เนี่ยเราจะรู้สึกแย่แบบนั้นหรือเปล่าเขาก็จะยกสถานการณ์ต่างๆเนาะมาให้ในฐานะที่ถ้าเราเป็นนายบีเนี่ยเราเจออะไรแบบนี้1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้เริ่มรู้สึกแบบปลดล็อกว่าว่ะจริงๆที่ผ่านมาบางทีการที่เราแบบทำอะไรเกรงใจคนอื่นมากเกินไปเกรงใจนายบีมากเกินไปกลัวนายบีจะคิดมากจริงๆแล้วนายบีคนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้คิดอะไรด้วยซ้ำเขาอาจจะรู้สึกว่าอ๋อเหรออ๋อเป็นแบบนี้เองเหรอ เขาอาจจะเห็นด้วยกับเราด้วยซ้ำทำให้เราเนี่ยอาจจะปลดล็อกอะไรบางอย่างได้ซึ่งไดมอนด์ก็มองว่าจริงๆบทนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะเพราะว่าไดมอนด์ก็จะเป็นคนที่มีอารมณ์คล้ายๆกันอย่างนี้เหมือนกันว่าบางทีเนี่ยเราจะทำอะไรเรารู้สึกว่ากลัวว่าเขาเนี่ยจะน้อยใจหรือเปล่ากลัวว่าเขาจะโกรธหรือเปล่ากลัวว่าเขาเนี่ยจะรู้สึกมองเราไม่ดีหรือเปล่าแต่จริงๆแล้ว เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรด้วยซ้ำหรืออาจจะเห็นด้วยกับเราด้วยซ้ำเพื่อนๆนึกออกใช่ไหมครับ บทนี้เนี่ยน้ำมันจึงรู้สึกว่าเนี่ยตรงนี้ก็ถือว่าทัชใจมากพอสมควรก็พยายามที่จะแบบ อ่านแล้วรู้สึกซึมซับไปเยอะ แล้วก็เขาก็จะมีการที่ มีบอกเหมือนกับพวกเคล็ดลับในการที่เราเนี่ยจะสามารถใช้ข้อดีจากการเป็นคน introvert แบบนี้นะครับในการที่จะเข้าสังคมยังไงได้บ้างหรือว่าการที่เราเป็นคน introvert แบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็มีอาชีพหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เหมาะสมกับตัวเราโดยที่คน extrovert เนี่ยเขาไม่สามารถเข้าถึงได้เหมือนกันเช่นเป็นศิลปินเป็นจิตรกรเป็นอะไรแบบนี้เป็นสิ่งที่เขาพูดว่าคนที่เป็น introvert นะครับจะมี เหมือนกับมุมมองในหัวที่จะมองไม่เหมือนกับคนภายนอกที่เขาจะแบบมองว่าต้นไม้ควรจะเป็นสีน้ำตาลมีใบไม้สีเขียวแต่คน introvert แบบจ๋าๆเลยเนี่ยอาจจะมองว่าจริงๆแล้วต้นไม้ในอุดมคติของพวกเขาเนี่ยอาจจะต้นเป็นสีแดง ใบไม้เป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย มันถึงจะมีแบบคนที่เป็นจิตรกรเป็นสถาปนิกเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับแบบด้านการที่จะต้องใช้ emotional หรือว่าอะไรพวกนี้นะในการที่จะ บอกเล่าเรื่องราวในสิ่งที่อยู่ในหัวตัวเองอะถ่ายทอดออกมาได้ดีซึ่งอันนี้เขาก็เลยบอกว่าบางทีเนี่ย นี่เองก็เป็นหนึ่งในข้อดีของการเป็นคน introvert เหมือนกันแล้วก็สุดท้ายนะในหนังสือเล่มนี้เนี่ยที่แบบแปลกดีเหมือนกันนะก็คือเขามีการสอนนะว่าคนที่เป็น introvert เนี่ยถ้าสมมุติว่าจะจีบสาวสักคนหรือว่าจะจีบผู้ชายสักคนเนี่ยหรือพูดง่ายๆก็คือจะทำการมีความรักเนี่ยเขาควรจะต้องวางตัวยังไงเพราะว่าอันนี้อาจจะมองดูว่าแปลกนะแต่จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆลองคิดดูดีๆว่าคนขี้อายเนี่ยเวลาที่เขาอยู่กับคนที่ตัวเองรักหรือรู้สึกชอบเนี่ยเขาจะทำตัวยังไงวะถูกไหม นี่แหละเขาก็พยายามแบบมีการสอนว่าโอเคคุณ ถ้าคุณทำแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นการรุกมากเกินไปทำแบบนี้อาจจะทำให้อีกคนรู้สึกว่าเราแปลกเขาก็จะมีการยกตัวอย่างสถานเยอะแยะมากมายอ่ะเพื่อมาทำให้คนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่กล้าเข้าสังคมไม่กล้าที่จะทำอะไรแบบนี้เนี่ยสามารถที่จะพูดคุยได้ลื่นไหลกับคนที่เรารู้สึกว่ารู้สึกชอบเขารู้สึกรักรู้สึกอยากจะแบบพัฒนาความสัมพันธ์จากเพื่อนจากคนรู้จักไปเป็นแฟนไปเป็นคนรักอะไรแบบนี้ก็จะมีแนะนำด้วยเหมือนกันนะซึ่งน้องก็มองว่ามันแปลกดีแต่ว่าในระดับคนที่เป็น introvert มากๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยน้ำมันคิดว่าน่าจะมีประโยชน์มากพอสมควรเลยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นทั้งหมดของหนังสือไม่ต้องเลิกขี้อายก็ได้สิ่งที่ต้องการโดยอันนี้เนี่ยก็เป็นการรีวิวครั้งแรกของไดมอนด์นะก็จะแบบเหมือนเป็นการไม่ใช่รีวิวหรอกเหมือนมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังมากกว่าว่าโอเคหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างเพราะว่าบางทีเนี่ยก็เราใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันมาเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราขาดอะไรไปบ้าง ก็อยากจะลองให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีเยอะมีพร้อมอยู่แล้ว ลองเปิดใจที่จะหยิบหนังสือดีๆสักเล่มนะครับมาอ่านอย่างน้อยเนี่ยลองเลือกอ่านจากเล่มที่เรารู้สึกว่าแค่เห็นบทนำแค่เห็นคำนำหลังเล่มอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันตรงกับเราเลยวะแค่นี้แหละลองหยิบมาสักเล่มนะครับแล้วก็มาอ่านดูว่ามาดูข้างในว่า มุมมองใหม่ๆมุมมองที่เราไม่เคยรู้หรือว่า สิ่งที่ ช่วยแก้ปัญหาเราได้ มันมีอยู่จริงในหนังสือที่เราสามารถ ตามหาสิ่งที่ทำให้เรานะครับ รู้สึกอินไปกับมัน แล้วก็มันสามารถตอบโจทย์ความรู้สึกหรือว่า สามารถเพิ่มเติมให้ความรู้กับเราได้ ก็อยากจะแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับ ในการที่หยิบหนังสือดีๆสักเล่มมาอ่าน แต่สำหรับวันนี้เนี่ยไดมอนด์ก็ หยิบเล่มนี้มาอ่านกับเพื่อนๆฟังแหละ เพราะว่ามันทัชใจ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยวันหลังไดมอนด์ก็จะรีวิวหนังสือเล่มอื่นๆให้กับเพื่อนๆฟังอีกนะครับ ว่าไปอ่านหนังสืออะไรมาบ้าง ก็จะอาจจะมีหนังสือแปลกๆ หรือหนังสืออะไรที่ไปหยิบมาอ่านอะไว้เดี๋ยวก็จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังแล้วกัน ก็สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับไดมอนด์ด้วยนะครับ และถ้าใครที่เข้ามาฟังกันใหม่แล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือว่าปุ่ม Subscribe พร้อมกับกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่ไดมอนด์ลงคลิปใหม่ๆอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูคลิปใหม่ๆได้เลยทันทีสำหรับวันนี้เนี่ยไดมอนด์ก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ